เพชรบูรณ์ 204
สวัสดีค่ะ ป้าเดือนถ่ายบรรยากาศทางไปลพบุรีให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ม่วงค่อง
ยังไม่ถึง
พัฒนานิคม ออกไปทางพุ่นละทางไฮ่พุ่นละพี่น้อง นี่วังม่วง ออกไปทาง อำเภอพัฒนานิคมออกไปทาง เลี้ยวซ้ายมือขวามือบ่ได้
นะ
เลี้ยวขวามือนี่อำเภอพัฒนานิคม
ไปไหนไปเลี้ยว
ตรงไปเลย
ตรงไปก่อน
ตรงไป
ตรงไปก่อน
ตรงไป
ตรงไปก่อน
ตรงไปก่อนจั่งค่อยเลี้ยว
เอี้ยอย่าบอกให้นางวนบอก
ตรงไปเลย
บ่แม่นยายเบิ่งนำลูกศร เบิ่งตามลูกศร คันเลี้ยวไปทางพี่มันสิเข้าลพบุรีคันเลี้ยวไปทางพี่ไปพัฒนานิคม เลี้ยวข้างหน้าสี่แยกข้างหน้า
ตรงไปเลยวิ่งตรงอย่างเดียวนะ วิ่งตรงไปตัดเข้านู่นนะ
มันอยู่อำเภออย่างอำเภอม่วงค่อม
นี่ไงเลี้ยวไปนี่เนี่ยนี่เลี้ยวไปนี่ละ
ท่าหลวง
พัฒนานิคม
อำเภอท่าหลวง
พี่จะเลี้ยวได้ไงเราอยู่ฝั่งทางนี้อ่ะ
เหรอ
ต้องบอกตั้งแต่ทีแรก
ตรงไปเลย
ต้องอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาพี่ต้องบอก
โอ้ย
ไปทางไปตรงไปมันใกล้กว่า
เออถ้าบอกว่าตรงก็ตรงไปเลย
ถ้า GPS บอกอะตรงไปใกล้กว่า
เออ
อืม
ถ้าเลี้ยวมันสิอ้อมไป
เอ๊ะไอ้อุทิศทำไมว่าไอ้ใกล้กว่าเนาะแม่ว่าไปพัฒนานิคมออกไปหันนะ
นั่นไงป้ายแม่นั่นนะเดี๋ยวก็ไปถึงด่านขุนทดแล้ว
ไหนอ่ะ
มันไปมัน
ทางแยกกันนะอำเภอม่วงค่อมอ่ะฟังไอ้เนี้ย เนี่ยทางบ้านเราด่านขุนทดแล้วนะ อย่างเงี้ยไม่ใกล้เราถ้าอยู่ลพบุรีทางเนี้ยใกล้ กับเส้นโคกสำโรงจากบ้านเราอ่ะ
มันให้ตรงไป ถ้าไปดู
นี่ไงมันบอกว่าตรงไปนะเนี่ย
ต้องบาง เออถ้าไปนู่นมันก็ต้อง วนกลับมาหากันอีกเออ
อืม
มันไปได้สองทางเหมือนกันแหละเออ แต่ว่าทางนี้มันตัดตรงไปเลย
เหรอ
GPS น่ะมันยิงลงมาจากดาวเทียมไง
เหรอ
มันให้เป็นเส้นตรงที่สุด
อืม
ถ้าสมมติว่าก่อนไปถ้า
นะ
ขั้นสมมติว่าก่อนไปลพบุรีเนาะโอ้ไปอบ
เออ
GPS พา
ชลบุรีชลบุรี
เออ
ไปตกน้ำปั่นกันกับอยู่ในคลิปว่าเด้
ขั้นก่อนบอกละเอียดเสร็จสรรพมันบ่
เออ
อันนี้มันสิ ดิ่งไปเล่นบ่
เออมันก็จะพาเข้าไปตามเส้นทางอ่ะ
เออ
อ๋อ
ว่า
ประมาณนั้น
เออ
มันไปตามมัน Google
เออ
ถนนไหนที่มัน
ที่เขาถ่ายเนาะอ๋
แม่น
ตัดตรงที่สุดอ่ะ
อ
อืม
ถนนไหนที่มันตัดตรงที่สุดอ่ะมันก็
อืม
อ๋อ
พาลัดไปบางนั้น
มันก็สิเจาะลงเลยที่ว่าคันว่าไปหมู่บ้านของไอ้ฐานบ่
อืม
เออ
อืม
มันบ่บอกหมู่บ้านแม่นบ่จ้า
บอ
คันมันบอกหมู่บ้านมันสิเจาะลงเลยแม่นบ่เราก็สิรู้เลยแม่นบ่
อืม อืม
เออมันบอกกูว่ามันจะ
มันบอกแต่เส้นทาง
เออ อืมมันบอกแต่เส้นทางซื่อๆอะ
พอรู้เลขที่มันจะจิ้มลงแล้วก็มันหา
อ๋อ
เออ
เลย
อ๋อ
มันคำนวณปั๊บปั๊บปั๊บเลย
อืม
เลือกระยะทางที่ใกล้ที่สุดอ่ะ
อืม
บอกแต่ถนนบอกแต่ไอ้นั่นไม่รู้เรื่องนะ
อืม
รู้ถนนแต่ว่า มันไม่รู้ว่าบ้านเลขที่เท่าไหร่หมู่บ้านอะไรมันไม่ได้บอก
อืม คือจั่งเราไปบ้านตาดแม่นบ่อ้าว
อืม
เออ
บ้านบอนอยู่บ้านเลขที่183แม่นบ่มันก็สิเจาะจงเลยเดะเนาะจ้าเนาะบ่อนว่าว่า
ลงแล้วปักหมุดปักเลยอะ
อืม
เอ๊ะตอนนั้นพี่ขิงเขาทำให้ดูนะ ไล่แม่ยังเห็นเลยนะอุทิศ
เอ๊ะเขาจะทำให้ดูก็ได้
อันดาวเทียม
ฮะ
อืม
อันนั้นแผนที่ดาวเทียม
แล้วเดี๋ยว
เนี่ย
GPS ยังเห็นหน้าบ้านเราเลยแม่
คิดเอาเปิดเอาอีกทีหนึ่งลูก
เอ๊ะบัดเวลาอั่นเขาคือบ่เฮ็ดแบบนี้มันสิจับผู้ร้ายได้เดะเนาะ
จับได้แล้วเนาะจ้าเนาะสมัยซุมื้อนี้เนาะ
ถ่าย ถ่ายอั่นแบบนี้
เร็วคือหยัง
นะ
มันสิบ่ดีกว่าติซั้นดอก
แม่บอก
หืม
เวลาเกิดฆาตกรรมฆาตแกล้งกันนั่น กัน
ผู้ร้ายมันก็ฉลาด
นะ
แม่น
เออมัน
<laughs>
เดี๋ยวนี้ตามสัญญาณโทรศัพท์แล้วแม่
นั่นล่ะ
เออ
โจรตายเพราะโทรศัพท์แล้ว
รถหายเงี้ยมันมี GPS คนขโมยไม่กล้า
ใช่ครับ
ขโมยรถ สุ่มสี่สุ่มห้านะทุกวันเนี่ย มันเอา GPS แปะไว้ตรงไหนรถไปอยู่ตรงไหนมันรู้หมด
อืม เหรอ
แม่น
เออ
อืม
คันนี้ก็จิตไปแอปดูในโทรศัพท์ได้ว่า
เหรอ
เราจอดไว้ใครมาขโมยรถ
อืม
อืม
รู้เลย
ไม่เห็นนะไอ้แรก เมียไอ้แรกติดจับไอ้แรกเหรอ
ก็ไปเที่ยวไหนมาวะ
โอ๊ยอย่าพูดอย่าพูด
ร้านอาหารเกมเลย
มันติด GPS ได้
ติดกล้องเยอะๆไม่ใช่การขโมยนะการผัวบ้าน
อืม อืม
โอ๊ยเข้าคลิปเบิดแล้วบัดขอบคุณหลายๆเด้อปิดคลิปก่อนพี่น้องเอ้ย
ก่อนไป